สวีดัสสวัสดีนะครับผมอยู่กับผมนะครับเอฟชนายุทธนะครับกับสเก็ตฟุตบอลครับในช่วงเที่ยงแบบนี้เลยนะครับเอาแล้วนะครับชาบี้นันเดสจะเลือกใครนะครับระหว่างอดราม่าตาเล่กับเดมเบเล่นะครับต้องเลือกได้แค่คนเดียวเท่านั้นนะครับมีใครต้องอยู่และใครต้องไปนะครับ ชาบี้นันเดสครับผมเทรนเนอร์บาร์เซโลนาเนี่ยกำลังทำการบ้านอย่างหนักเลยทีเดียวนะครับเพราะประเมินผลงานของสองผู้เล่นอย่างอุสมานเดมเบเล่และอดราม่าตาเล่ครับก่อนสิ้นฤดูกาล สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เพราะสโมสรเนี่ยมีศักยภาพทางการเงินครับมอบสัญญาจ้างเก็บตัวรุกริมเส้นได้เพียงรายเดียวเท่านั้นนะครับตอนนี้เอาแล้วนะมาลุ้นกันนะครับ รายงานจากมาก้าครับเพราะว่าเพราะปัญหาสภาพคล่องเนี่ยรวมถึงหนี้สินนับ หนึ่งพัน ล้านยูโรครับส่งผลให้อาซูกาน่าเนี่ยไม่สามารถมอบสัญญาราคาแพงแก่นักเตะพร้อมกันหลายคนในซัมเมอร์ปี สองพันยี่สิบสอง ได้นะครับ แล้วมันเกิดกรณีที่ต้องเลือกครับเก็บตัวรุกของทีมอย่างเดมเบเล่หรืออาดราม่าตาเล่ครับเพียงคนเดียวนะครับตอนนี้มีข่าวมาแบบนี้นะครับ ปีกเฟรนช์แมนครับกำลังจะหมดสัญญานะครับในถิ่นคัมนูโดยความพยายามต่อเมื่อนะผมเดือนมกราคมในที่ผ่านมาครับมันล้มเหลวนะครับเนื่องจากตัวแทนนักเตะเนี่ยเรียกค่าจ้างเนี่ยแพงเกินไปนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยผลงานช่วงหลังของดาวเตะวัยยี่สิบสี่ปีเนี่ยร้อนแรงมากจริงๆนะครับทำไปหนึ่งประตูกับเจ็ดแอสซิสต์จากการลงเล่นห้าเกมล่าสุดนะครับผมในลาลิก้าด้วยนะครับ ฟอร์มแจ่มจริงครับสำหรับเดมเบเล่ ส่วนส่งผลให้ชาบี้เนี่ยเกิดนึกเสียดายมากนะครับแม้ทางต้นสังกัดเนี่ยมองนักเตะเป็นตัวปัญหาสภาพร่างกายเปราะแบบนั้นนะครับ ขณะที่ทางด้านดราม่าตาเล่ครับเป็นนักเตะยืมตัวจากวูฟแฮมตันครับพ่วงออปชั่นซื้อขาดที่สามสิบล้านยูโรผลงานอาจจะหวือหวาในสองเกมแรกครับบนลาลิก้าสเปนเพราะสกดสองแอสซิสต์ครับแต่ช่วงหลังหลุดสำรองนะครับ ก็น่าสนใจนะครับว่าท้ายที่สุดแล้วเนี่ยชาบี้นันเดสครับและสโมสรบาร์เซโลนาจะเอาใครไว้และจะเอาใครออกนะครับโดยการตัดสินใจครั้งสุดท้ายต้องรอดูบทสรุปซีซั่น สองพันยี่สิบเอ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง ว่าสามารถเป็นแชมป์ยูโรปาลีกได้หรือไม่นะครับ ต้องมีคนอยู่และต้องมีคนไปนะครับสำหรับจบซีซั่นนี้แล้วนะสำหรับอาดราม่าตาเล่หรือว่าจะเป็นอุสมานเดมเบเล่ครับต้องเลือกใครคนใดคนหนึ่งทุกคนคิดว่าไงครับลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูครับว่าบาร์เซโลนาจะตัดสินใจยังไงครับในสองผู้เล่นสองรายนี้นะครับขอบคุณครับที่รับฟังในช่วงเที่ยงครับสวัสดีครับ